โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ พระเจ้ายอนซันจากซีรีส์เรื่องต่างๆ พระเจ้ายอนซันนั้นเป็นกษัตริย์เกาหลีที่หลายๆคนรู้กิตติศัพท์กันดีนะครับว่า พระองค์เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านไหน พระองค์นั้นเป็นโอรสของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 พระมารดาคือพระมเหสีสกุลยุนที่โดนปลดและถูกประทานยาพิษ เมื่อครั้งที่องค์ชายยอนซันยังเล็กอยู่นะครับ พอพระชนมายุได้ 18 พรรษา พระบิดาก็สวรรคต พระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่ 10 แห่งโชซอน แล้วด้วยความที่กษัตริย์องค์นี้นะครับ เรื่องราวของพระองค์นั้นค่อนข้างมีสีสัน แล้วก็มีความอื้อฉาวด้วยนะครับทำให้ซีรีส์หลายเรื่องนำเรื่องราวของพระองค์มาตีแผ่ ผ่านการตีความที่ต่างกันออกไป ซึ่งหากว่ากันตามประวัติศาสตร์นั้น ว่ากันว่าพระองค์พยายามปกครองบ้านเมืองอย่างดีนะครับ เป็นเวลาถึง 10 ปี แต่ด้วยความกดดันที่อาจจะได้รับจากพระบิดาและพระอัยกาอย่างพระพันปีอินซู ประกอบกับความอารมณ์ร้อนที่ได้จากพระมารดามาหรืออะไรก็ตามนะครับ เป็นแรงกดดันทำให้พระองค์เนี่ยดูจะเป็นคนโมโหร้าย แล้วก็มีการสังหารหมู่เกิดขึ้นหลายครั้งในปีครองราชย์ของพระองค์ ยิ่งในปีที่ 10 แห่งการครองราชย์เนี่ย พระองค์ได้รู้ถึงสาเหตุการตายของพระมารดา ว่าสาเหตุมาจากการโดนพระพันปีกดดัน และโดนเหล่านางสนมกลั่นแกล้งทำให้เกิดการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ เรียกว่าในรัชกาลของพระองค์เนี่ยมีการสังหารหมู่หลักๆที่น่ากลัวถึง2ครั้งใหญ่ๆด้วยกันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ไม่สนใจการเมือง ทรงมัวเมาอยู่กับสุรานารีครับ เปิดห้องโถงให้เป็นหอนางโลมนะครับผมเป็นหอนางโลมขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ รับเอานางโลมมาเป็นสนม แล้วก็มีการล่วงเกินเหล่าภรรยาของขุนนางหลายท่านด้วยนะครับ จนในที่สุดพระองค์ก็ถูกยึดอำนาจ และด้วยเรื่องทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้นะครับ ผมทำให้ซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของพระองค์อย่างเผ็ดร้อน ทั้งในซีรีส์แดจังกึม และศึกชิงบัลลังก์จอมนาง เราจะเห็นเรื่องราวของพระองค์ในช่วงต้นเรื่อง ซึ่งก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆในซีรีส์นั่นเอง ต่อมาก็คือซีรีส์คิมชูซอนและควีนอินซู ทั้งสองเรื่องนี้นะครับ บทบาทของพระเจ้ายอนซันนั้น ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของกษัตริย์ ที่ได้รับความกดดัน และดูจะมีอาการทางจิตเล็กน้อยด้วยนะครับผม ประมาณว่ามีการเก็บกดบางอย่าง อย่างในซีรีส์คิมชูซอนเนี่ยด้วยความเป็นลูกของนางเอกใช่ไหมครับ ซีรีส์จึงทำให้พระองค์เนี่ยดูจะเป็นคนดีแต่ก็ร้ายเพราะโดนกดดันประมาณนั้นเลยนะครับผม ส่วนในควีนอินซูมารดาของพระองค์ไม่ได้เป็นนางเอก ออกจะไปทางตัวร้ายด้วยซ้ำนะครับทำให้พระองค์เนี่ยถูกถ่ายทอดออกมาให้มีความจิตนิดๆครับผมเหมือนกับพระมารดา และซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเห็นพระองค์ได้นะครับก็คือเรื่อง Seven Day Queen หรือ 7 วันบัลลังก์ราชินี เรื่องนี้พระเจ้ายอนซันถูกถ่ายทอดออกมาในบทของพระรองทำให้พระองค์เนี่ยดูอบอุ่นแต่ก็น่ากลัวไปในเวลาเดียวกันครับ เรื่องนี้พยายามบอกว่าที่พระเจ้ายอนซันเป็นคนเย็นชาต่อคนรอบข้างเนี่ยก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยขาดความอบอุ่น แม้จะได้รับการเลี้ยงดูจากราชินีชองฮยอน หรือพระพันปีจาซุนในเรื่องก็ตาม แล้วเรื่องนี้พระองค์ก็ต้องมาหลงรักกับนางเอก ซึ่งตามประวัติศาสตร์จะมีศักดิ์เป็นหลานอาของมเหสีของพระองค์เองนะครับ แล้วก็เป็นน้องสะใภ้ของพระองค์ด้วย แต่ด้วยความเป็นพระรองครับ สุดท้ายก็ไม่ได้กับนางเอกครับ แม้ว่าพระองค์จะดูแซบดูหล่อขนาดไหนก็ตามนะครับผม แล้วก็ถูกปลดไปนั่นเองตามประวัติศาสตร์ หรือจะเป็นในฉบับภาพยนตร์ครับ อย่างภาพยนตร์เรื่อง King and the Crown กบฏรักจอมแผ่นดิน และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องในภาษาเกาหลีที่ชื่อว่าคันซินนะครับ ทั้งสองเรื่องนี้พระเจ้ายอนซันต่างก็ได้รับเป็นบทเด่น โดยในเรื่องกบฏรักจอมแผ่นดินนั้นจะออกแนววายๆหน่อยนะครับผมทำให้พระเจ้ายอนซันในเรื่อง ดูเหมือนว่าจะชอบผู้ชายด้วยนะครับ คือไม่ได้เป็นเกย์นะครับ แต่ว่าขาดความอบอุ่นจากแม่ จึงชอบอยู่กับผู้หญิง ชอบมุดกระโปรงผู้หญิงเพื่อหาความอบอุ่นอะไรประมาณนี้ครับ และตัวเอกในเรื่องอย่างหนุ่มลีจุนกิที่รับบทเป็นตัวตลกเนี่ยนะครับ ต้องรับบทเป็นหนุ่มหน้าหวานที่แสดงละครเป็นผู้หญิง และได้เล่นบทของพระมารดาของพระองค์ในการเล่นละครเสียดสีราชสำนักด้วย พระเจ้ายอนซันจึงชอบในตัวหนุ่มคนนี้นะครับ แต่ก็เป็นความชอบแบบโหยหาความอบอุ่นมากกว่านะครับผม ส่วนเรื่องคันซินเนี่ยเรื่องนี้เป็นแนวอีโรติก มีนมหกกันทั้งเรื่องครับผมเรื่องนี้ โดยเนื้อหานะครับจะเน้นไปที่หญิงสาวที่ถูกเกณฑ์เข้าวังมาเพื่อให้ความสุขแก่พระเจ้ายอนซันนะครับ ซึ่งตัวนางเอกเนี่ยก็เป็นนักฆ่าปลอมตัวมา เพื่อลอบสังหาร ทำให้เราจะได้เห็นฉาก 18 บวกค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ และแน่นอนครับพระเจ้ายอนซันก็จะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของกษัตริย์จอมหืนและกษัตริย์เจ้าสำราญ ขาดความอบอุ่นเลยต้องมาหากับหญิงสาวแล้วก็ระบายอารมณ์กับพวกเธอนะครับ เรียกได้ว่าในแดจังกึมมีการฝึกทำอาหารเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดถวายกษัตริย์ เรื่องนี้ก็ฝึกเหมือนกันครับ แต่เป็นการฝึกมีเซ็กเพื่อให้ถูกใจพระราชานั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีซีรีส์เรื่องฮงกิวดงปี 2017 ที่บทของพระเจ้ายอนซันก็เด่นนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเรื่องอื่นที่มีปมเรื่องพระมารดา แต่ก็มีความจิตนิดๆ ถ้าเรื่องไหนมีฉากที่พระเจ้ายอนซันแก้แค้นให้แม่เนี่ย หลายคนอาจจะแอบมีสะใจนิดนึงนะครับผมเพราะพระองค์เนี่ยแก้แค้นได้เจ็บแสบแล้วก็โหดร้ายอย่างมากเลยครับ นี่ถ้าพระองค์ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ คงจะบอกว่ามีอะไรก็เอาใส่มาเลยครับผมไหนๆสมัยของพระองค์เนี่ยก็เป็นกรียุคอยู่แล้ว อะไรไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็ยัดมาให้พระองค์หมดนะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยต่างก็มีความจริงแล้วก็การใส่สีตีไข่เข้าไปเพื่อความสนุกนะครับในการดำเนินเรื่อง ดังนั้นเราก็ดูกันอย่างเป็นกลางนะครับผม ส่วนพระองค์จะเป็นยังไงนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไปครับไม่ต้องคิดมาก และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของพระเจ้ายอนซันกับซีรีส์แต่ละเรื่อง มีอะไรผิดพลาดไปไอ้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ